ผ่านไปไม่กี่นาทีก็เปลี่ยน part สอง part สาม
โอเคครับ เพราะมันอาจได้สิบนาทีอะครับพี่น้องครับ
อ๋อมันอัดได้สิบนาทีเออกะโหลกเนอะอะไรนะ
มึงอะแหละ <laughs> ไอ้ควาย
อัดได้แค่สิบ
อะครับ เดินต่อสิครับ ผมรอคุณอยู่นานแล้วครับไอ้เหี้ย
กำลังคิดอยู่นะเนี่ย
เราต้องส่งกำลังใจครับไว้ครับ
เออ อยู่วะ ไอ้เส
แป๊บนึงนะฮะ ขอ copy คำก่อน ไอสัตว์ copy yes yes fuck พอ ไม่ส่งมึงละ
ไอ้เส
เฮ้ยเพิ่งรู้สึกตัวเดินทางไหนก็ตาย เออมีตรงนี้อยู่
ตื้อตื้อตื้อ
What the fuck หน่วยแทรกซึมพิเศษครับ Special Force Force Data อืม อ้าว พอกตายเหี้ยแม่งแค่ มา
อืม อ๋อเฮ้อ อ่าแล้วกูเดินตัวไหนอ่ะอ๋อนี่ไง
ขอบใจ อ่าฮ่าฮ่า เอาไงครับ เอาไงครับ
เฮ้ยโอ้โหมันมันง่ายได้อย่างงี้
อ้าว แฟลต
ตรงไหน
ผมสามารถเดินได้สองต่อสินะครับ
กินตรงไหนวะ
นี่แม่งเลย
อืม ระดับเทพเขาต้องเดินแบบเทพเทพ
นี่ก็เทพจังเลยแพ้กูไปสองรอบแล้ว ติดต่อกันด้วย
ระดับเทพเดินแบบไหนวะจำไม่ได้ตอนนี้กูเริ่มจะ
เอา
สมองตื้อแล้วเนี่ยไม่ได้กินข้าวเช้า
น่า เดี๋ยวกูไปกระทืบหัวมึงให้
เดินเดินนี่
หายระยำ
เดินมาให้ตัวเองตันเว้ยเออเจริญจริงๆเลย
เป็นยาวอ่อน
เออ
มันต้องไปฝั่งนี้ฮะ จะแวบวิชาหายตัว
เออวิชาให้ตัว
You spin me right round baby right round เอ้ยมาตอนไหนวะเนี่ยไอ้สัส เออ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 เอาแดกไปฟึบ นู่ลาก่อน แม่งเลยความฝันที่จะได้ฮอตตัวที่สองเป็นไปได้ยากกว่าเดิมอะ เออมานี่แม่งเลย มาครับ เฮ้ย นู
เรียกว่าแผนซ้อนแผนซ้อนแผนซ้อนแผนครับบุ๊บ
อ้าว อะไรวะโอ้โหเฮ้ยมึงเก่งเล่นขนาดนี้ก็ไม่บอกมึงก็ไม่ชวนมึงหรอกไอ้สัส
<laughs> ไอ้สัตว์กูอยู่ชมรมหมากกระดานที่โรงเรียนกูอะ
อะอะไรนะแดกกระดาษอะไรชมรมแดกกระดาษเหรอ
หมากกระดานนี่เหี้ยไม่ได้แดกกระดาน
ดีแม่ง
อืม
แม่จ๋าหนูมันแกล้งหนูฆ่ามันเลย หันมาสู้หนูสู้ชีวิตครับ อ้าว ทหารคนสุดท้ายครับ ทหารคนนี้เขามีความกล้าสูงสุดครับ ทหารคนนี้นะฮะเขาไม่เคยยอมแพ้ต่อศึกใดๆนะครับคุณเชื่อไหมครับ
ครับผมครับ
แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เขาจะยอมแพ้ครับ
You lose! ครั้งแรกก็จะยอมแพ้
โอเคครับจบคลิปนี้ได้เลยครับขอบคุณที่รับชมครับ